ที่เรามองไม่เห็น ให้มีการเสียสละทรัพย์ของตนบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และเป็นทานแก่คนอื่นเป็นต้น ซึ่งนับว่าเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งที่เรียกว่าทานหรือการบริจาค ของสิ่งใดที่จะเป็นภัยแก่จิตใจ ให้ทำลายหรือสละสิ่งนั้นเสีย แล้วผู้นั้นก็จะได้รับความสุขเป็นการตอบแทน การบริจาคมีอยู่สองอย่างคือ การบริจาคทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกเป็นของโลก เป็นของกลางๆ อย่าไปถือว่าเป็นของเรา เพราะมันจะอยู่กับเราตลอดไปนั้นไม่ได้ มันจะต้องยักย้ายถ่ายเท เมื่อไปอยู่กับคนเขา เขาก็ถือว่าเป็นของเขา เช่น บุตรภรรยาสามี และทรัพย์สิน เงินทองเหล่านี้ย่อมจัดว่าเป็นทรัพย์ภายนอกทั้งสิ้น ใครหลงรักใคร่ยึดถือไว้ว่าเป็นของตน ก็ย่อมจะเป็นภัยแก่จิตใจของผู้นั้น หาความสุขไม่ได้ดังนี้ อีกประการหนึ่ง ทรัพย์ที่เรามีสิทธิ์มีอำนาจคุ้มครองเรียกว่าโลกิยทรัพย์ หรือทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ที่ทำให้เราสำเร็จผลในการบำเพ็ญศาสนธรรมเรียกว่าอริยทรัพย์หรือทรัพย์ภายใน ท่านจึงกล่าวเป็นคติไว้ว่า รักลูกก็เหมือนเชือกผูกคอ รักสามีภรรยาก็เหมือนปอผูกศอก รักทรัพย์สมบัติภายนอกก็เป็นห่วงผูกข้อเท้า ถ้าผู้ใดติดอยู่บ่วงสามบ่วงนี้แล้ว ก็ย่อมจะกระดิกตัวไม่ไหว ไปไหนไม่รอดแน่ จะต้องติดอยู่ในโลกนี้เอง แล้วท่านพ่อลีก็กล่าวสอนย้ำอีกว่า สิ่งใดที่เป็นของรัก สิ่งนั้นย่อมเป็นศัตรูแก่ดวงใจ จึงควรละสิ่งนั้นเสีย แล้วตนเองก็จะมีความสุข ฉะนั้นคนเราจึงอย่าไปเหยียดหยามดูถูกในคนที่เขามีปัญญาน้อย หรือฐานะกำเนิดชาติสกุลของเขาที่ตกอยู่ในความต่ำต้อย